มีตัวอะไรไล่เราอยู่หรือเปล่าโอ้โหผีทำไมมันสปอนตรงนี้ ไปดีเร็ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox map อะไรนะอ๋อ Nico Nextbots นะครับวู้ฮู้ วันนี้ก็ เราก็กลับมาอยู่กันในด่านเดิมก็คือด่านฮาโลวีน นะครับก็ เราก็น่าจะยังรู้แมปไม่ครบ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับ ผมว่าเราแบบนี้น่าจะได้นะ โอ้โหไซเรน ยังไม่ทันทำอะไรเลย ตายแล้วเรียบร้อย ไม่ทันทำอะไรเลยตายก่อนเป็นอันดับแรก โอ้โหแชท เฮ้ย มันเปลี่ยน setting ได้ไหมอะ ไหน ไหนดูซิไม่มีโอ้ ช่างมันโอเค ตรงนี้แล้วก็น่าจะเห็นง่ายกว่านะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนเราจะตามเพื่อนไปละกัน โอ้โหจำตรงนี้ได้เลย จุดทางตันแล้วก็ ชึบโดนฆ่า ไป สำรวจแมปดีกว่าไม่มีผีอะไรมากั้นเลยโอ้โห โหมันบั๊กได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้ไปก่อนไปก่อน โอ้โห สองตัว สองตัวมาแบบ อ้าวโอเค เฮ้ย มีคนตายแบบนั้นเลยเหรอ นี่มันเป็นอย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้จะได้ไหม ต้องแบบนี้โอ้โห คิดถูกไหมในที่ออกมาตอนนี้ โอเคเราก็ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งผีมาฝั่งไหนแล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่ง เอ๊ะ มันเหมือนแบบ มีตัวอะไรไล่เราอยู่หรือเปล่าโอ้โหผีทำไมมันสปอนตรงนี้ ไปดีเร็ว เร็ว เร็ว ไม่มีทางจะไปแล้วโอเคมันไม่ไล่ เยี่ยม ผีไม่อยู่เราล่าเริง โอเค นี่คือที่ไหน NN Mall นี่คือที่ไหน แล้วผีมันเข้ามาได้ไหม ได้แหละ เฮ้ย มันเป็นทางแบบนี้เลยเหรอ ได้ยินเสียงผีอยู่แถวนี้สวยแล้วสวยแล้วเราต้องหาทางออกก่อน นี่โอ้โห โอ้โหเอาติดโอ้โห สวยแล้วไปก่อนไป โอเค ไม่เล่นมาเนาะ โอเค มองทางข้างหน้าก่อน ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไร ไป โอ้ยโอ้ยเดินติดต้นไม้อีกโอ้ โอเค นี่เน่การสไลด์คือโอ้โหทำอะไรนะเมื่อกี้นะโอ้โหโถเอ้ย การหนีผีสุด สุดเลย สุดๆเลยนั่น นี่มันต้องแบบนี้แล้วเราก็ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินโอ้โห ทางลัด โอ้โหเมื่อกี้ตอนที่เรา อันนี้เรื่องนานแล้ว ก็ตอนที่เราไปเดินไปเรื่อยๆตรงทางยาวๆผีอยู่ดีๆสปอร์ต่อหน้าเราเลยแบบ โอ้โห โอเค ตรงนี้ มันมาหลายตัวมาก โอ้โหนึกว่าจะสไลด์ผ่านตัวหนึ่งที่ไหนได้ มาสักหลายตัวเลย โอเค เฮ้ยรอบนี้ไม่บั๊ก แปะ เร็วเร็วเร็วเข้ากดเข้าดิ เอ้าไม่ตายเหรอเบื่อตายแหละ โธ่ เฮ้ยทำไมวันนี้เรากากลงอะกากมากเลยกากลงเยอะมาก โอเค มันจะมีตรงไหนให้เราไปอีกบ้างหรือว่าแมปมันมีแค่นี้จริง เฮ้ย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  เมื่อกี้ผีมันปรากฏตัวต่อหน้าเลยเฮ้ย หรือว่ามันเป็น ความสามารถของเจ้าผีตัวนี้โอ้โหแล้วศพเรา โอ้โห กิ้งกระเด็น โอ้ย โอเคเราคงต้องทำอย่างนี้เอาเปิดประตูไม่ได้เฮ้ยประตูเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีมาอยู่ข้างหน้าเลย โอ้ my god ออกไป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  ตรงนี้ไม่ปลอดภัยมันไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องเดินออก ผีไปแล้วโอ้โหโอ้โหหน้าจอสั่น หน้าจอสั่น หวังว่าเราจะไม่เดินไปแล้วจากนั้นก็บูมเจอผีเด้งเข้าหน้าเอา What Disconnected Please check your internet connection and try again โอ้ มีแบบนี้ด้วย หลุด เพิ่งหลุดตอนเข้าเลยโอ้เอ้ยไม่ใช่หลุด ระหว่างที่เล่นอยู่ เน็ตเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยโอเคซึ่งผมก็ เข้าออกเข้าออกนานนานอ้าวนั่นแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นแบบนี้ คือ สรุปคือ อ้าว เข้าใหม่แล้วก็เข้าอีก ยังทำอะไรไม่ได้ครับ เฮ้อนั่นโอเค โอเคก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าเราจะต้องจบคลิปแค่นี้ เฮ้ยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ต้องไปจัดการกับเน็ตและ โอ้โห โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ